อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้านี้เรายังอยู่ที่โรงแรมนะครับเพิ่งออกจากห้องพักจะมาทานข้าวมีลูกค้าเยอะมากเลยเดี๋ยวไปทานข้าวกัน ที่กินได้ก็คือข้าว
นี่ครับกินแต่เช้าเลยนี่ได้หยังกินแน่นอ
ไม่รู้อะไรกินเป็นอะไรก็กินลงไปมันอร่อยมากมันก็อร่อย <laughs> มันตรงไหนมันไม่อร่อยก็คิดว่ามันอร่อย
<laughs> มีอะไรกินบ้างครู
เน้นพวกขนม
อืม
ก็มีข้าวผัดเนาะ
อืม
ข้าวผัดก็ คือจะไม่จะกินมันเป็นอาหารกลางๆนะมันจะไม่รสชาติเหมือนบ้านเรา
อืม
แต่ก็โอเคกินได้
อืม อืม
เนี่ยเน้นไปทางขนมนี่แหละ
โอเคครับ
โอเค
ส่วนของกับจอยก็
ทานอาหารเสร็จเราก็จะเตรียมตัวเดินทางไปวันนี้ทริปวันนี้หยุดอยู่ที่ปี้เผิงโกถ้าจำไม่ผิดนะปี้เผิงโกก็ถือว่าเป็นอุทยานที่สวยงามนะภูเขาสูงด้วยนะก็เห็นบอกว่าไม่ต่ำกว่า 3-4 พันเมตรด้วยนะเดี๋ยวติดตามนะครับ พอเดินออกมาจากโรงแรมก็ความเย็นความหนาวเข้ามาดูสิข้างหน้าหมอกเยอะเลยเรียบร้อยแล้วทานข้าวอิ่มเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะเตรียมเดินทางไปที่ปี้เผิงโกก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของทาง เฉิงตูนะครับมณฑลเสฉวนเห็นบอกว่าสูงสูงหนาวเย็นดูสิว่าสุขภาพเราจะไหวไหมคนอื่นไหวเราก็ต้องไหวเมื่อวานนี้ก็ไหวอยู่นะแต่วันนี้เราก็ต้องลุ้นกันเป็นวันๆไอ้เรื่องไปที่สูงเนี่ยวัยสวก็แล้วแต่คนบางคนถึงสุขภาพไม่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรก็มีบางคนสุขภาพดีแต่อาจจะวิงเวียนก็มีมันเอาแน่ไม่ได้อ่ะโอเคขึ้นรถกัน นี่สิคุณยายเนี่ยโอ้ยคุณแม่สุดยอดเลย
โอ้ยคุณแม่ใกล้จะตายแล้วค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่สุดยอดเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ววันนี้
เพราะว่า ลากขากันมา
ลากกันจนตอนสุดท้ายขากลับลากเลย
ฮะ โทษคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
65
โอ้ยยังเจ๋วยังเจ๋วยังเจ๋ว
โอ้ยลากกันไปเลย
สุดยอดเลย ไหนล่ะตัวช่วยเอาไม้ยัง
อยู่ในรถค่ะ
โอ้อยู่ในรถนี่ครับก็เป็นเมืองไม่รู้ชื่อเมืองแล้วในเมืองนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้เพราะมัน 2-3 ประโยคก็จำไม่ได้อากาศก็เย็นๆนะอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่7 องศา นี่ทริปของเรากำลังจะไปดูแพนด้า ครับผมบ๊ายบายแม่
บ๊ายบายโอเคค่ะ
<laughs> ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับน้องซอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะไป
ไปที่ แพนด้า เซลฟี่ กันก่อนนะคะ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ปี้เผิงโกนะคะ
โอเค
เดินทางอีก2 ชั่วโม
โอเค 2 ชั่วโมงสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ง
ดูสิลูกๆแต่ละคนมีแต่คนสวยๆ โอ้ดูสิ มันทำไมไหลแรงจังอ่ะไม่รู้ว่าเป็นน้ำชื่อน้ำอะไรนะโอ้ท่านลงไปนี่มันโอ้น่าจะลึกอ่ะถ้าลงไปนี่จะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ว้าวตาต้องมาไหลแห้งค่ะแค่ตา น้ำก็ไม่ได้น้ำขุ่นนะน้ำแบบดูใสอ่ะ นู่น
รู้ไหม
ที่นี่คือแม่น้ำอะไรนะ
ไม่ที่นี่เรียกว่าประตูน้ำตูเจียงเยี่ยนเขาทำก่อน 2,000 กว่าปีตอนนี้ยังใช้อยู่
โอ
ที่ว่าในประตูน้ำอย่างนี้ประตูน้ำอยู่ที่นี่แล้วก็ที่นี่มีสองบาท
้ นี่คือประตูน้ำครับนี่คือประตูน้ำ
ใช่อันนี้มีสองบาท ลดปริมาณของความแรง ที่เข้าเมือง
โอ้
ถ้าอันนี้ออก
ทางนี้เข้าเมืองทางนี้ออก
อย่าเข้า น้ำเยอะเข้าในเมืองเบียดประตูแบบนี้ เยอะเกินไปเบียดประตูแบบนี้อันนี้แม่น้ำเดิมนะครับ แม่น้ำเดิม แม่น้ำออกที่นี่ยังมีแม่น้ำใหญ่อยู่ฝั่งโน้น แม่น้ำใหญ่ฝั่งโน้นที่นี่ออกมาก็เข้าไปเดิมเลยครับเข้าไปเดิม
แล้วเคยท่วมไหมเคยท่วมไหม
ฮะ อย่าห้ามทบ กว่าเถอะกว่าน้ำท่วมต้องเบียดแบบนี้เลยครับ
อ๋ออันนี้ชื่อเมืองอะไรนะลืมละชื่อเมืองอะไรนี่
ให้ออกไปเลย ฮะ ชื่อเมืองตูเจียงเยี่ยน ตูเจียงเยี่ยน
ตูเจียงเยี่ยน โอ้ตูเจียงเยี่ยน
ใช่ จากการน้ำนะครับที่จากการน้ำที่นี่นะครับ
โอ้นี่ข้อมูลดีๆนะครับจากอาเฉิน ดูสิอันนี้เข้าเมือง โอ้น่ากลัวมากเลย โอ้ หมีตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่มากเลยอะ
ถ้ามันลุกขึ้นมาเราจะว่ายังไง
เราใช่เราจะไปไหนเราจะหนีพ้นไหมเนี่ย
โอ้เห็นไหมครับหมีแพนด้าตัวใหญ่มากถ้าเขาลุกมานี่เราจะอยู่ยังไงถ้าเขาลุกขึ้นมา
ตัวใหญ่เลย
<laughs> คนใหญ่ โอ้หมีแพนด้ากำลังเซลฟี่ มาถิ่นทางเมืองนี้นะทาง เมืองเฉิงตูเนี่ยแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยโอ้ยอุโมงค์นี่เยอะมากๆ แต่ละอุโมงค์นี่ก็ มีความยาวเป็นหลายกิโลนะ บางอุโมงค์7-8 กิโล ส่วนใหญ่นี่ไม่ต่ำกว่า1 กิโลนะส่วนใหญ่เลยแหละ รวมแล้วอุโมงค์อยู่ที่นี่นะมันน่าจะเป็นร้อยนะมันเยอะจริงๆ เมื่อเราออกจากเมืองตูเจียงเยี่ยนซึ่งเป็นเมืองที่มีความทันสมัยและก็กลิ่นอายประวัติศาสตร์ระบบชลประทานโบราณและก็ยังมีอาคารเก่าค่อยๆถูกทิ้งไว้ด้านหลังถนนช่วงแรกนะครับยังเป็นทางราบกว้างและก็นั่งรถสบายสองข้างทางนั้นเราก็จะเริ่มเห็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวเสฉวนบ้านเรือนหลังไม่สูงนะหลังคาจะสีหม่นเรียบง่ายสลับกับท้องทุ่งนาและก็แปลงผักที่เรียงตัวเป็นระเบียบบรรยากาศในช่วงนี้นะครับยังดูอบอุ่นผู้คนยังใช้ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็ยังมีชาวบ้านเดินริมถนนรถบรรทุกเล็กขนผลผลิตทางการเกษตรแล่นสวนมาเป็นระยะระยะอยู่นะครับเมื่อรถของพวกเราค่อยๆออกจากเขตชุมชนถนนก็จะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นอย่างชัดเจนโค้งซ้ายโค้งขวาเริ่มปรากฏมากขึ้นบรรยากาศเปลี่ยนจากทุ่งนาเป็นเชิงเขาป่าเขียวชอุ่มเราจะสังเกตเห็นว่าสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยต้นสนและไม้ภูเขาที่เรียงตัวหนาแน่นมากยิ่งขึ้นอากาศก็จะเย็นลงรู้สึกได้โดยเฉพาะนะถ้าเราเดินทางในช่วงเช้านะอย่างช่วงที่เราเดินทางในวันนั้นเราเดินทางในช่วงเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ 6-7 องศาเท่านั้นเองบางช่วงเราก็จะเห็นลำธารน้ำนี่จะใสนะไหลขนานไปกับถนนเหมือนเรากำลังหลุดออกจากโลกเมืองใหญ่เข้าสู่ธรรมชาติโดยแท้จริง เมื่อรถของพวกเรานะครับค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นจากเชิงเขาเส้นทางจากเมืองตูเจียงเยี่ยนเข้าสู่ดินแดนของมณฑลเสฉวนวันนี้จะพาพวกเราเผชิญกับอุโมงค์ลอดภูเขาอย่างหลายช่วงที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผืนป่าและก็หน้าผาอันสูงชันปากอุโมงค์ปรากฏขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ก็จะแฝงด้วยความยิ่งใหญ่ของผลงานวิศวกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นท่ามกลางธรรมชาติอันแข็งแกร่งทันทีที่รถแล่นเข้าสู่อุโมงค์นะครับแสงสว่างภายนอกก็จะค่อยๆถูกแทนที่ด้วยไฟสีส้มอ่อนเรียงรายเป็นจังหวะเสียงล้อกระทบพื้นถนนสะท้อนก้องในโพรงภูเขาเราก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางเข้าผ่านอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียวเสริมความรู้สึกสงบปนตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเมื่อรถของพวกเราพ้นออกจากปลายอุโมงค์นะภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือหุบเขาอันกว้างใหญ่และภูเขาอันสูงตระหง่านสีเขียวของป่าสน ตัดกับหน้าผาหินสีเทาบางช่วงมีหมอกลอยอ้อยอิงด้วยนะราวกับอุโมงค์เหล่านี้เป็นประตูเชื่อมจากทางธรรมดาสู่ดินแดนธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของปี้เผิงโกวอุโมงค์แต่ละแห่งบนเส้นทางนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงทางลัดผ่านภูเขาเท่านั้นนะแต่ยังเป็นจังหวะพักของการเดินทางเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผู้โดยสารได้หยุดมองความมืดสลับกับแสงสว่างก่อนจะกลับมาพบกับวิวภูเขาที่งดงามยิ่งกว่าเดิมทุกครั้งที่ออกจากอุโมงค์และก็ยิ่งเข้าใกล้ปี้เผิงโกวมากเท่าไหร่นะอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ความรู้สึกว่าเรากำลังเข้าใกล้หัวใจของขุนเขาเข้าใกล้ธรรมชาติบริสุทธิ์ที่รอคอยอยู่เบื้องหน้าดินแดนแห่งขุนเขาป่าสนและยอดเขาสูงที่โอบล้อมอุทยานปี้เผิงโกวอย่างสง่างาม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ